ถึงเวลาสำคัญพี่น้องคือเวลากินข้าวหั่นแหละ
บ่ได้ไปหรอกอ่ะแม่นี่
ไม่ใช่เขียดกบให้แต่ละคน
กูกูบ่เบิ่งแล้วกูกูได้น้อยกูหมู่
เบิ่งให้ยายแปร
อ้าวไงบ้านก็ได้เนาะ
โอ้ย
พอแกง
ของเจ้าได้ยาย
เบิ่งหาเลย เบิ่งค่ะ น้องแมงตาเออได้แต่เขียนหมดเนาะไอ้แก๊ป
ใช่ป่าน
โอ้
ประมาณได้ บ้าตัวป่านคือตะลายแถวป่านฮะ
โอ้ยเอาหอยเหลือมานำ หอยเหลือหน่อยพอกล้องมาหายหน่อยเดียว
มึงใช้ซีของมึง
กูบ่ให้เบิ่งนะของกูนะ
แม่บ่ได้แต่เขียดน้อยครับเขียดอันใช่
ผู้น่ะอีซีเพิ่นอีซีเพิ่นตั้งโต๊ะแล้วแต่เขียดหมู่
แล้วมันเคยไปไหลอยู่ อืม
ยายแปรเขาเจ้าร่วมกันสามสี่แม่ลูกเขาเขาได้ของหนึ่ง
เออได้ของแล้วคุณ ได้ของมากลางนี่ยังกับกินเลยปะ
เคิงเคิง
เบ้าในใส่กินหมูนี่
เอาอยู่เทิงๆนี่ผู้ใดให้ได้
มันอยู่เทิงเขียด
เออ มันนี่จะมาร่วมกันบ่
กินข้าวโคกพี่น้อง
คุณน่ะ
ได้ยามมาวางนี่
กินข้าวโคก จะเห็นบ่แม่ของเฮานะ เฮาได้หลายได้เฮากันเลย เฮาครัวจนตาสวดเฮากันเลย
ใช่เบิ่งหาเรื่องนี้ด้วยคือ
ส่วนมาตุ้มกันยังบ่ได้
<laughs>
ถ้วยถ้วยตุ่มนั่นก็บ่ได้ของน้องสาวกูนะอัน เฮ้ย มึงมึงกุมปากผัวมึงยุ บ่
กูมาแล้วกูก็มาป่นใส่น้ำให้พวกกูกิน
โอ้ยสาวว่าว่าทางไก่นั่นนี่นะ
ไก่เถอะบ่
เออไก่แถวนั้นในชี้เราชี้ล่างมานี่
สร้างมันแม่กูได้กูกินน้ำแม่กูซะก่อน <laughs> แม่กู <laughs> อันแม่กูว่าให้กินบ่ได้จังหวะกันใหม่
มึงว่าน่ะได
ฟังมือละยาย
ยกเอาขามา ยกเอาแต่ขานะออกน้ำบ่เอาออก
กำลังมือละ
ล่างเราได้ทรงเนาะ
นั่งแล้วมานั่ง เบิ่งเบิ่งแปลงกล่องก่อน ความตั้งใจใช่ไหมหาจีเขียดจีกบกิน
เอาแล้ว สุดท้ายสุดท้ายปะจี้
สุดท้ายบ่ได้กินพี่สั่ง
ใช่บ่ได้จีบ่ ค่ะ
มีแต่แจ่วล้วนๆพี่น้อง
เอาละ
เงี้ยมานั่งทำ
อืม
เอาเกลือออกมามาจ้ำ
เกลือบ่เฮ้ย
เกลือมา
เกลือก็มีอยู่
เออ
กินข้าวอยู่หวยเด้อพี่น้อง
กราบสบายดีพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกันนะกินข้าวป่า
เออ
กินข้าวป่าแซ่บๆหัวเอาออกนอกไปก็เลย
วันเช้าว่าทางไก่
จัก
ของนี่วะ
อย่า อย่านั่งคุยรักของกูเลย
มึงล้างมืออะไรแต่หนาวมึงไปล้างเด้อค่ะเด้อ ว้าแจ่วส้นแจ่วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ปลาเจ้าแจ่วไปจะแซ่บแต่เฮา
สวัสดี ข้าวนำกันเด้อมื้อนี้กินข้าวป่า
อืม
มื้อนี้นะ แจ่วแจ่วส้นแจ่วบ่มื้อนี้นะบ่
อืม
หวายผักปันหยัง
แจ่ว จะไปตะแซ่บ
เออจากจ้าเอาเกลือมาโหย
โอ้
ยายแป้เพิ่นได้ห่อพักมากระบุงหนึ่ง
เออ
กูบอกว่าเช้ากูห่อสิ้นมามึงสอบสุดท้ายเขาไม่หายสัก
เบิ่งเบิ่ง
เขาหอนหันเขาก็เลยเว้ไว้
กูเสียน
เปลี่ยนไปหน่อย
สิสิสิเสียนกล้องนะสิเสียนให้มันเห็นคักๆนี่นะบ่แม่นหยังนะ
ป้าโตเสร็จทุกอย่างหรอกวะทุกอย่างปูลง
ปาดโถยายแปเอาผักมาสวนหนึ่งพี่น้อง
โอ้ย
บ่ได้สวนเลยเฮ้ยเครื่องสวน
บ่
เออนี่น่ะแหละเอาทุกอย่างห้องเออ
พี่น้อง
ฮะ
เจแปของยายใหญ่เอาผักมาสวนหนึ่ง
ป้าโต
ถ้าจะกูเอาเขากูมาพร้อมอีก
ของมึงก็เซิร์ชเก็บมากินไหนใต้หนาวมึงสิปาให้มันแก่บ่
ป้าโตจะแม่งาม
มืออื่นมืออื่น
เก็บมาให้กูกินน้ำแหน่บ่มีหยังกินกันดิ
พักที่
มึงคือบ่แบ่งกันแล้วไม่ถามมึงน่ะกูเก็บไปเลย
จักกูบ่เห็น
มึงปลูกอยู่บ้านพูดสิ
กูได้กินอยู่ผักนะ
บ่นะว่าน
บอส
เออ
นี่แหละว่านแม่บักคอด
ว่าพักที่เด้
ทักซี่เขามันกู
แม่บักคอด
อืม
ที่ต้องแบบขอดบอก
เฮาก็ยังบ่ได้ปลูกผักชี
ของเฮากับแจ่วพี่น้อง
เฮายังบ่ได้ปลูกผักชี
แจ่วบ่มีแต่แจ่วต้องเฮามีปิ้งซีนมานำ
เฮ้ย
เอาเฮ้ย
กูอยากของมึงเฮ้ย
ปิ้ง
โห้ยแล้ว
ปิ้งซีนแห้ง
โอ้โห้ยละยา
กูอยากของมึงเฮ้ย
กูให้กินเฮ้ยมึงเอามาแต่งานดองมึงคือบ่มากิน
อ่าหน่อยมึงเฮ้ย
อ่า
อ่ะ
อ่ะ
นี่โอ้มีกระเทียมในห้องยายแปร
เอากินกิน
มีปิ้งซีนพี่น้องคำบ่ปิ้งซีนมานี่พอแห้ง
ผักเทียมเป็นกะงาม
ได้กินข้าวกับแจ่วบ่
พักเที่ยมแม่บักขอได้พักเที่ยมเนาะ
ป้านันอีพ่อวัน
เออ
พยาภาพมาสิซื้อไปยังเด้ว่าซั่น
หากินบ่
โอ้ย
ที่ถืออยู่บ่
เด้อสบายดีพี่น้องมากินข้าวน้ำกันกินข้าวหวย
อืมเขาจะบอก
เบิ่งฮะพดเกิดก่อน
ทางที่ดีก็ยาย
ล้างดีแล้ว
เอาห้อยออกก่อน
ล้างดีแล้วสักที
อืม
อืม
เออผักเสียบนะ
อืม อืม ได้แค่ว่าดีหย่ำไม่ได้
อืม
กินแห้งมาก
อืม
แห้งของแท้
อืม
เนี่ยคือเป็นจำผุจำปีกเนี่ย
พักที่มันร้านห้าง มิจะน้องเสียไว้แล้วมาลงมาเอา
อืม <laughs> ให้ไม้เขียด
มันเขียดมันกบเด้อกินข้าวอิ่มนะ
อืม
<laughs>
อ่ะ
มันมานี่
เออทางมันก็เนาะ
ทำ
มันก็ต้นง่าย
ไม้เขียดไม้เขียด
เอาวันห่าง
พักที่เพิ่นก็งานเนาะงานหนึ่งงานไป มันใช่ค่ายค่ะ
ยำได้อยู่บ่ฮัม หืม
เกี่ยวจนตาดูนเหรอ
งามบ่
มาเข้า
หึ
ไม่ใช่เขาของงาม
ค่ายเขาละงาม
เออ ไม่ใช่จะค่ายเขานั่นล่ะ
งามบ่ดีเนาะ นะ
มื้ออื่นทำมาแล้วมั้งเอาพักมาสวนนี่
พักที่ในสวนมันตอดนั่นไง
โอ้ย มันก็ อืม
แจ่วพี่น้อง
ยำก็บ่ได้
ลงมาก็เก็บผักก็กินโคกไปว่ะ
อืมไม่ดิ้นเสียห้อง
ไม่ได้บ่ได้เกียรติพี่น้องเลย
พักเครื่องกินบ่เบิดเฮาสิเอา
แล้วตั้มมาขัวบ่แม่มาหุง
ตำมาหุงแซ่บๆอืมตำข้าวกับพี่น้องมันบ่ป้านดอกติดมือ
จับมือเนาะ
อืม
อันเยี่ยมนั้นนี่
เยี่ยมน้อยบ่เลย
อืมจะมันล่ม
ป่าป่านี่แซ่บเนาะ
อืม แม่นอยู่เว้ย
อ่า
แซ่บ
กินหอดคุยก่อน มีเสียงแม่ เสียงแบบคุยกันเหรอ
เฮ้ยเราความพันก่อนมาเพิ่นนี่
มัน
เพิ่นละว่ามานอนอยู่แคมป์กองพรเพิ่น
<laughs>
เมื่อจังเรา มันจะบ่ได้ยินนะพี่น้อง
นั่น
เมื่อจังเรา
อืมใช่ใกล้ๆกันเรา
ก็คือว่านะ
อย่าเพิ่งเรา เมื่อจังเรา
ไม่ยิ่ง อ้าว อ้าวละว่าเนาะเรื่อยแม่บักของเด้อ
แค่นี้
นะ
แข็งเขาจะหยำบ่ได้อืม อืม
กำสิมือไผมือมันได้พี่น้อง
อืม ของผู้ละเส้นกันอื่นกับ
อืมกูละเส้นละเส้น
อืมกับผู้ผู้ละเส้นก็แล้ว
เออ
จะหยำกับ
อืม
กินข้าวป่าพี่น้อง
กำมือไผมือมัน
เฮ้ย ยายแปรยังสิใหญ่อยู่บ่เนาะข้าวติดมือว่าสั่น
อ่า
แล้วเป็นปั้น
เล่นกินดินลายเฮ้ย
สิ้นแหง สิ้นแหงกับพี่น้องเอ้ย
จะแห้งบ่ได้
จำใส่มือบ่
อืม
มือไผมือมัน
ปิ้งอันนะพวก
อืม <coughs> ไม่ใช่นั่งกันงานเจ้าว่าอย่าพลาดนะคุณมองหม่ำกัน นั่งแถวฮักเริ่มหม่ำ
ถ้าคำปอกอะมันโบราณเสร็จได้ แต่อันเด่นแต่แต่
อืม
คิดไปเสร็จอันอันมันสื่อแล้วมันบอก เขาก็ใส่ค่ายเขาน้ำมันน้อยเดียวนี่เด็ดสิโลก
ไอ้เจ้า
ใส่แนวระแบใช่ไหมใส่สีสวย
ไม่ใช่ค่ะ
มันอาม่าจะใช้ค่ายเขา
มันเป็นสีเขามันเอาสีใหญ่
คงชี้เหรอ
มันจะกดดีนะงามนะ
ของเขา
ไปขอ เอาขอเจ้าเอามา
อืม
มันของกู
มันยั่งอยู่ห้องมันเหรอ
ใช่เขานะ
อืม
เบิดแล้ว
อืม
ขอขอไอ้ไปใส่เกลือผู
อืมอืม
ถั่วแตง
นะ ขอให้มัน
อ๋อเป็นอะเป็นกว่าทำเบิดนะก่อน
มึงเจ้าคนชื่อน้อย มึงเจ้าคนบนหนึ่ง
โอ้ย
เพิ่นมาน้อยเพิ่นนะ
จกไปจกไป
เว้ยก็เชื่อว่ามาน้อยนะ
เอาเอาแต่มือให้แม่เต่า
เอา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 
แต่มือให้แม่เต่าอืม
บ่เบิดบ่เบิดนะเขาทำงาน
อันก็เชื่อว่านะเพิ่นมาเขาเราบ่มาเราบ่หนึ่งวาน เดี๋ยวโตอาโตนมาเมื่อวานนี้ มาแล้วกินข้าวเย็นเมื่อคืนนี่นะ
คือนะเหรอเอาเอาห่อบักงานเหรอ
บ่เบิดนะเขานี่ทำงาน
อืม
เห็ดหมูเขาจะดูได้นะดูได้
เขาขึ้นไปเชิงนี้ยังถือเชียงพอวี่อยู่
อืม
ในภูมิบอกเป็นบอกอันนี้ในห้อง
อยู่น้ำคุ้มน้ำคุ้ม
ตาพักขยะกัน
ห้อยเกี้ยมันก้นเลยฉันเห็นห้อยหรือก้นเลย
เขาขึ้นไปเก็บผักหญ้า
มันก็เลยพาหลอกมา
อืม
แถวคุ้มในเที่ยแล้ว
อยากอยู่เทิงเนาะ
หมามาห้วย มันได้ซ้อมซับโตไม่ได้หมา
มักหม่ำจุกมุกอยู่แล้ว
บางอีมั่งหม่ำอาย
อืม
มันเป็นซิปแล้ว หลายเขียดเนาะ
อืม อืม ก็หอดเช้าบ่จัก บ่ อืมขับเลย
พักเยี่ยมเนาะนะไว้มา
อืม มันงาม
นี่เขาปลูกมันกำลังออก
มาวันนี้บอบอเน็บรถมึง
โยตัวนี้ดึงหัวบ่ตีงเลยตัวนี้ <laughs> แหนก็แหนบ่ได้
อืม
ฟ้าโทษจนหัวสั่นละล่อน
แดงบะ
หามาเอง
เปลี่ยนเว้ย
อืม
อืม
ใครมีใครมีความสามารถ
มันบ่ได้แห้งดอก อืม
มีแต่บีเอาแล้วบ่ได้เห็น
โอ้ย
มันแข็งละ
เนี่ยเอา
อืม
ดีได้
มาเคิง
แข็งแล้ว
บ่นะแม่บอกกินเจ็บแขว
อืมใบกระเทียมนะแม่
อืมแล้วแต่ว่าอยากใกล้เมื่อใจอัน
อืมเนาะ
เมื่อจำหง
ตำหุ่ง
แซ่บไปแล้ว
คือขึ้นมาเขาเก็บเอา
มาหุ่งตัวดกอยู่บ่เคยปีนอ่ะ
ขอแล้ว
อืม
มีต้นเดียว
อืม
มันชุกแน่แหละยังมาลาไปแล้วในหาหงหน่วยบ่แต่จะตายเบิด
<laughs> โตแล้ว
หงปีเนี่ยเอ้า
เองก็คำ
ก็อย่าเป็นเลย
คำมันบ่อัน
อืมยังหาหงหน่วยหนึ่ง
บวมก็พอกินอยู่เองมาหุงเจ็ดแปดต้นท่วมดก ตายเบิด
ปลูกง่ายครั้งของน้ำไปคนจนเบิด
อืม
บ่มีหมอหงปีหนึ่ง
เออ
พ่อแม่แล้วใส่หน่อย
แหนมึง
อืม
ตีบ่ได้
แถวดีเนาะ
อืม
มันเขาเจ้ากินกันเนาะเรื่องพึ่มเนาะ
เองนี่ อืม เองมีแต่ไปชื่อน้ำเขาอยู่กองอะไรมากิน
อืม
มันเป็นม่วงทำไมเนี่ย
อืม บ้านเทิงนี่เด้
แห่เลย
คือสิแสบอยู่หัวม่วงอยู่ก็บ่จักแล้ว
อืมแถวดี
แต่น่ะก็เสบอยู่บ่อนเฮือนแม่วันน่ะก็มี
คุณดองเหรอ
อืม
มันให้ปังไม่ทำงาน
แค่มันก็ออกมาหน้าเดี๋ยวมันก็บ่เอาเก็บเอา มันก็บ่ได้มีไผเก็บแต่ ต้องบ่ได้ถูตำหุ่มเลยเนาะมันก็
บ่มีมาหงบ่
หอยกิน
อืม อืมข้าวข้าวกิน
อืมเอาออก
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
อืมแซ่บเลย
แจ่วเกือบเบิดปุก
อืม
ไม่เกือบ มาเข้าเกือบทุกคน
อืม
เอาเลยนะครับพี่นะครับ
เอาเอาตัวนี้ออกก่อน ทางเอาน่ะเอาอยู่แล้วอยากเมื่อกินกับเอออยากเมื่อกินกับกินเมื่อตำมะคุง
บอกก็ได้หรอก
แม่อีร่องก็เอาหายหายจักหักให้
มันออกมัน แต่หมกเขียดกระแสบนะ
ไผ อืม
เอาหมกเขียด
ให้อัน ให้เขาคุ้นนานให้ก็บ่มีไผขุด
ใบมันน่ะ
ก็เอาให้บักใจไปเอาขี้หมู
สองปีแล้วบ่ได้
น้ำโตมาให้ค่ะ เฮาอยากส่งแล้วเฮาอยากปลูกผักเทียม
บ่ได้ บ่ได้ปลูกข้าวเทียมสองปีแล้ว
อืม
ตายนี่ก็ปีหนึ่ง
หอมป่อโตกับปลูกหอมป่อใหญ่นะ หอมป่อโตตวัน
อืม
หอมป่อใหญ่
อืม งานเดียวกินกับเบิดอีกแล้ว
โอ้ย บ่เบิดแล้ว
คือคือเลย กินมันมีเบิดกินกูมื้อไปละ
ยังบ่ดึงเมื่อวัดอยู่ ของเฮาก็ซื้อมาดึงเมื่อวัดว่างอย่างนั้น ดึงเมื่อให้เขา เมื่อเขาใส่ ลาบใส่ก้อยใส่นะ
เป็นเวิร์กเป็นเวิร์กอยู่บ้าง
เพิ่นบ่เห็นผักแพรวเพิ่น เออเห็นแล้วบ่
หืม
เพิ่นน่ะเห็นผักแพรวเพิ่นแล้ว
อืมนะ
เรียบร้อย
เอาแปะ
ผักแป้ง
เฮ็ดได้ไหมเอาน้ำไหมเนี่ย
แต่ละข้าวบ่
ขั้นตอนตัดคือกันหั่นแหละบ่ได้เด็ดจักอัน
เป็นไงเป็นเรื่อง เขาหาต่อนะเรื่องบักใหญ่ ข้าวพี่ เป็นโลกเอาอืม
ประเทศนะ พักเลย
ยอดเอา
อันบอลบอลละซ้ำนี่นะสองบอล อันบอลใหญ่ๆนะจำผ้าขาวบอลหนึ่ง
เด็ดเอา
เนี่ยนะเพิ่นลกผัว
เด็ดเอาไปแล้วมากระปง มันจะได้กินหลายเทื่อ
หมดแล้วขาด
เอาไปลกเอาอันนั้นมันอันนั้น
ลก ใส่แบบเต็มที่โดนแล้ว
เบิดแล้วก็เบิด
มันละกบาดใหม่
เฮ้ย
กินตลอด
วาดไม่ก็เพื่อจะก็เอ้ย
โอ้ยมันยังบางรายนี่นะบอกมันนานบางไงท้องแม่นะ
เออวานช่อนเลยเลยบอก
อ๋อมันนานใหญ่
มันจะเอาไว้แนว
เพิ่นเอามือของเขาอยากแม่ของเรา
นะพังเปาะเพิ่น พังเปาะน้อย
อืม
เพิ่นละว่าอยากให้ย้อนอ๋อ
อืม
เมื่ออื่นมึงไปเก็บผักกูเด้อ
ท่านนี่ก็ย้อนให้โลด
หายมึง
เวิ้งจะกระโตกินข้าวนี่แหละ ยุมเอายุมเอาแล้ว
อ่ะ
อืม
นี่น่ะข่าวนี่อิ่มอยู่บ่สิเอ้ยอือ
อิ่มอิ่ม
แค่มันออกมามันหาบอกเก็บเอา
มาเฮ้ย
เห็นหน้าฮะ
ไปแกงใส่เขียดผักชี
กินมันอิ่มนะ
อิ่มแล้ว สี
อิ่มแล้ว
ฮะ
อิ่มแล้ว
เนี่ยนั่นเนี่ยข้าวป่ากินรถเนาะ
ไม่อิ่มแล้ว
กินมันอิ่มนะ
ลูกบ่กินแซ่บ
กินไหมเนาะนะอันนั้นกันขาว
ว่ามันแซ่บบ่ได้
ป้าโทษพี่น้องเอ้ย จบคลิปสำนี้เด้อพี่น้องแซ่บแห้ง
<coughs>